เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Toyota ครับ TOYOTA COROLLA 3ห่วงครับเครื่องเกียร์ดีรถพร้อมใช้ได้เลยกับราคา 29,500 บาทนั่นเอง ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับราคาจักรยาน ล้อแม็กโตโยต้าแท้นะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งสบาย เกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลยทีเดียว เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 29,000 บาทนี่เล่มครบ พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆห้องเครื่องก็เดิมๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักเล่มเอกสารต่างๆครบ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ